ทดสอบกล้องติดรถยนต์ anytek รุ่น X6 ของบริษัท DTawancam ในตอนกลางวันนะครับ กล้องติดรถยนต์รุ่นนี้เป็นสุดยอดกล้องติดรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งนะครับจากบริษัท anytek นะครับผม เป็น Super Night Vision นะครับ กลางคืนชัดมากครับผม ความละเอียดนะครับแน่นอนครับระดับ Full HD นะครับ นี่นะครับภาพคมชัดมากนะครับผม หน้าจอนี่ 3 นิ้วนะครับ มุมกว้าง 170 องศานะครับ แล้วก็รองรับการ์ด 32 GB ครับ ในส่วนของตอนกลางคืนนะครับ จะมีฟังก์ชัน HDR ช่วยปรับแสงในตอนกลางคืนนะครับ ทำให้ได้ภาพที่คมชัดนะครับผม ถือว่าสุดยอดทีเดียวนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เลนส์เป็นเลนส์แก้ว 6 ชั้นนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆจัดมาเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Motion Detection Park Monitor หรือว่า G-sensor นะครับผม จัดมาให้ครบทีเดียวนะครับ มาดูการกวาดมุมตอนยูเทิร์นกันนะครับ มุม 170 องศานะครับ กวาดได้กว้างเลยนะครับผม มาดูการกวาดมุมตอนเลี้ยวอีกครั้งนะครับ นี่เป็นโค้งหักศอกนะครับ กวาดมุมได้กว้างทีเดียวนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ anytek x6 นะครับผม ใครที่กำลังมองหา กล้องติดรถยนต์อยู่นะครับ อยากได้กล้องติดรถยนต์ที่ดีคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ มุมกล้องกว้าง แล้วก็เป็นกล้อง Full HD แท้ๆนะครับผม ไม่พลาดนะครับ กล้องตัวนี้พลาดไม่ได้ครับผม anytek x6 ครับ โอเคครับ ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สั่งซื้อกล้องติดรถยนต์โทร 081-963-4746 ปิงครับ ขอบคุณครับ รับชมภาพทุกครั้งอย่าลืมปรับเป็น Full HD ทุกครั้งนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ